ไง มาแล้ว มาแล้ว อุ้ยโอ้โห ปลาอะไรอ่ะ อือหือโอ้โห อีกแล้วเหรอ โอ้โหโอ้โห อะไรวะเนี่ย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง aquatic hunter นะ คลิปนี้ ก็ตกไปแล้วเมื่อวัน พุธกับวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ เมื่อวาน นอนเพลินไปหน่อยเลยไม่ได้ตัดคลิป เออ ก็ ตกก่อนไปทำงานนะครับ กับหลังจาก กลับมาจากทำงานครับ วันละสองชั่วโมง เช้าชั่วโมง เย็นชั่วโมง ก็ได้เรื่องนะสองวันบอกได้เลย ได้มันนะเดี๋ยวไปดูในคลิปกันเลยว่า จะมันแค่ไหนครับ
อืม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง aquatic hunter ครับ ก่อนมาทำงานก็แวะตกปลาหน่อย แต่ลืมเอากล้องเหยื่อปลอมมานะ <laughs> มีติด อีกกล่องหนึ่งไม่แค่ไม่กี่ตัว อีกกล่องที่ใช้ประจำเสือกไม่ได้หยิบมา โอ้ เซ็งเหมือนกัน ก็มีดำลึกอยู่สองตัว กับหมายที่ต้องใช้ดำลึกด้วย โคตรโชคดีเลย อื้อหือ ไง มาแล้ว มาแล้ว อื้อหือ แรงจังวะ อื้อหือ แรงจังแรงชิบเป่ง น้ำก็แรงปลาก็แรง ยังไม่ยอมขึ้นให้เห็นตัวเลย เอ้ย ขึ้นแล้ว ขึ้น กระสูบครับ ครึ่งโลได้ ยกขึ้นบอกว่า อือชะ โอ้โหหลุดพอดี โอ้โหหลุดพอดีเลยครับ ดีมันหลุดข้างบนนี้นะ หลุดพอดีเลย เกือบไม่ได้ตัว นี้ที่มันหลุดข้างบนครับ แต่โคตรแรงเลยด้วยน้ำมันแรงด้วย ก็แบ่งแบ่งกันไปแจกไป เอาไหมครับป้า อ้าตกใจ
ขอบคุณครับ
ครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย ลุย มันก็ต้องลุยดิวะ ไม่ลุยมันจะได้อะไร อุ้ยโอ้โห อุ้ย โอ้โห อุ้ยโอ้โห อุ้ย โอ้โห ปลาอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าติดโอ้ยติด โอ้โห โหดเกินไอ้เหี้ย โอ้โห ไม่รู้มุมกล้องเห็นปะแต่ผมอะคือตกใจที่สุดแล้วเท่าที่เคยตกใจมา ไอ้เหี้ย มึงขึ้นหวดอย่างนี้เลยเหรอ คือแบบหวดแบบตรง น้ำบานเลย ไม้เดียวเลยด้วย อือหือ ก็ไม่น่าเห็นโอ้โหโลกว่า โลกว่าว่ะ แต่ตีกี่ตัวนี่แหละแล้วทางลงไปเอา น่ากลัวว่ะ โลกว่าบอยบอยเล่นยาวๆเลย เพราะมันแข็งมากตัวนึงตัวใหญ่ ไม่วิ่งนะกดอย่างเดียวเลย โอ้โหโลโลแน่นอน แล้วกินอย่างโหดเลยไอ้เหี้ย กินตูมเดียวตกใจอ่ะ โอ้โหแบบ อัดตูมบานเลย ต้องเปิดเบรกเดี๋ยวเบ็ดง้าง เราไม่ได้เปลี่ยนเบ็ดมาเลยนะ ทางไหนไม่ชันนะทางนู้นไม่ชันไปเอาขึ้นทางนู้นไหมทางนี้ชันและใกล้ประตูเกินไปไม่มีที่ตั้งตัว อันตราย ชาร์จแบบ แล้วเนี่ยลง แล้วมันกดอ่ะ แล้วคือมันกดดีมากเลยนะ ดูดูคันเลย ด้วยน้ำหนักตัวมันนะ โอ้โหเจอน้ำแดงแม่งกดตัว กดตัวไม่ยอมขึ้นครับ ไม่ยอมขึ้นน้ำครับ โอ้โห มันเจอน้ำแรงแล้วกดตัวด้วยนะ อือหือ โอ้โห เฮ้ยเราก็โหดไปนะ ดูมันกดตัวครับ ดูคันดิ ไม่ยอมขึ้นครับ จะไม่ยอมขึ้นนะ อื้อหือ แพ้ริมตลิ่งนะ แต่ก็ชันเกิน เหี้ย ชันไปหน่อยวะ เอ้ย อย่านะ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  เอาปาก โหเฮีย สุดจัดประหลัดบอก ประประมาณโลหนึ่งโลสองได้นะตัวนี้ ผมว่าได้ ประมาณโลสอง แต่ถ้าอ้วนนะโลสี่โลห้าเลยเพื่อเยียบสองถ้าอ้วนนะนะ มันไม่อ้วนมากครับ หลังมันนูนเลยนะหัวมันใหญ่มากตัวเนี้ย คือมันเป็นไซส์ที่ต้องถ้าอ้วนอะถึงสองโลเพราะหัวแม่งใหญ่จริง โอ้นี่ติด จะหลุดแล้วเนี่ยอีกนิดเดียว โอ้ดีชุดหน้านี่ง้างไปแล้วเนี่ย ชุดหน้าง้างมาแล้วครับ เหลือชุดหลังนะ โคตรบ้าเลย นี่ครับเบ็ดชุดหน้าง้างมาแล้วนะ นี่ง้างไปสองตัวเลยเหลือแต่เบ็ดชุดหลัง สุดยอด โคตรบ้าเลยบ้าตั้งแต่ที่มันขึ้นมากัดแบบ ผิวน้ำจ่อๆตัวเราเลยนะ นั่นคือแบบ <laughs> สะดุ้งเฮือกเลย
ดีนะบ้านยังใกล้ ถ้าบ้านไกลแล้วโห
อื้อหือโอ้โห อีกแล้วเหรอ โคตรแรงเลย จังหวะแรกโคตรแรงเลยครับ โอ้โหมันกัดแล้วมันกระชากเลย วิ่งสุดตัวเลย โอ้ตัวไม่ใหญ่ แต่ติดไม่ดีครับ โอ้โห วิ่ง วิ่งตอนแรกโคตรน่ากลัวเลย อ้าวหลุดไปแล้ว นี่ครับหนึ่งตัว เช้านี้ เอาไหมครับป่ะ
เอาเอาถุงใส่ให้ใหญ่ใช่ไหม ให้ใหญ่ไปให้จ้ะ ใส่ได้ใส่ไปก่อนเดี๋ยวมาเอาถุงอันนี้สวม
อ้าวหมา ครับ
เออพอได้
โอ้โหโอ้โห อะไรวะเนี่ย โดนข้างหน้าเลยครับ ไม่รู้ใหญ่หรือเล็ก ไม่ใหญ่มากว่ะ ไม่ใหญ่แต่ก็ ไม่เล็กนะ เราจะเอาปลากายเราเห็นปลากาย แต่ว่าไอ้ตัวนี้มากัดเนาะ อ่ากระสูบ ห้าหกขีดได้ เฮ้ยไม่เล็กไม่เล็ก ห้าหกขีด ไม่เล็กครับตัวนี้ สู้ดีด้วย สู้ดีด้วยนะ อืม ชิบหายแล้ว เดี๋ยวหลุดติดป่า เอ้ยใหญ่ ตัวนี้ไม่เล็ก ตัวนี้ไม่เล็กนะ โอ้ย โอ้ยจะหลุดแล้วหลุดจะหลุดแล้ว ตัวนี้ไม่เล็กครับ ยายไปแล้วไปแล้ววะ
นะครับเดี๋ยวจะเกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของท่านนะครับและสำหรับกรณีครัวเรือนใด นะครับที่มีผู้ป่วยที่จะต้องใช้ ไฟฟ้าในการเดินเครื่องมือทางการแพทย์นะครับให้แจ้งไปทางการไฟฟ้าส่วน
อ๋อโดนละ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  โดนจนได้ครับตัวไม่ใหญ่มาก ระเบ็ดอ่อนชิบหายเลยเนี่ย อยากโดนตัวใหญ่อะแต่โดนตัวเล็ก อืมตรงนู้นนู่น โดนตัวเล็กครับโดนตัวไม่ใหญ่ อันทั้งนี้ตัวใหญ่โคตรเยอะเลย โดนจนได้ โอ้โห มิดคอ
ก็ สรุปผลงานนะ <laughs> คลิปนี้กับการตกปลาก่อนไปทำงานกับหลังจากกลับจากทำงานกับสองวัน ได้ห้าตัวครับ อ่าได้ห้าตัววันแรกได้สองตัวมีตอนเช้าตัวหนึ่ง แล้วก็น่าจะกัดหลุดไปตัวหนึ่งถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ ตอนเย็นวันแรกอีกตัวหนึ่งเป็นตัวบอสเลยขึ้นแบบขึ้นหวดแบบโอ้โหโคตรสะใจเลยแบบ หวดใกล้ๆตีนเลยมันขึ้นแบบกระโดดกัดเหยื่อเลยอะลอยกัดกัดเหยื่อที่บนอากาศเลย แล้วก็ อีกวันหนึ่งได้สามตัวครับก็หมายที่เดิมเลยแถวม่วงหมู่ครับ มันจะเป็นหมายที่เป็นท่อลอด ลอดถนน แล้วก็ลอดแม่น้ำลพบุรี แล้วก็มาขึ้นอีกฟากหนึ่ง ซึ่งมันเป็นสอง สองท่อใกล้ๆกัน เดินจากนี้ไปอีกอันนี้ได้ประมาณ ห้าสิบ เมตร ได้มันเลย มีตัวเยอะครับ อีก อีกท่อหนึ่งเนี่ย มีตัวเยอะมาก แต่ไม่กัดมันรู้ แต่ก็ยังดียังได้ ได้มาสองตัว และอีกท่อหนึ่งก็ได้สองตัว แล้วก็เป็นหมายฝั่งตรงข้ามก่อนทางน้ำลอดได้หนึ่งตัว ตัวใหญ่ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปหน้าตึงๆ